นะครับต่อไปนะครับต่อไปข้อ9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 นะครับ ข้อ9น่าจะคล้ายๆกันนะครับดูซิ8 8 2 4 8หาร2เหลือเท่าไหร่ เป็น4ไหมเป็น4 12หาร3เป็น4 20หาร4เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่เป็น5ตอบข้อ3เนาะนะครับ ง่ายๆไหมง่ายๆนะครับง่ายๆข้อ10มาดูข้อ10กันทีนี้ข้อ10ข้อ10นะครับ5 6 5 7 4 5 4 4 3 5 3 4เหรอ ใช่ไหมหรือยังไง หรือเปล่านี่ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นอย่างนี้เหรอ เหรอครับ เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้นอย่างนี้เหรอ มีใครไหมเห็นแล้วปุ๊บเดาในใจเลยว่าเป็น36มีไหมครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคำตอบนะครับ ดูดีๆนะครับดูดีๆข้อนี้นะครับไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะครับ ให้ดูปากกาสีแดงนะครับ55 45 35สังเกตนะ ลดลงทีละเท่าไหร่ ลดลงทีละ10แสดงว่าที่วงกลมไว้3ตัวนี้มีความสัมพันธ์กันใช่ไหมดังนั้นอีกตัวที่เหลือนะครับตัวที่เหลือ เขาก็มีความสัมพันธ์ของเขาเช่นกันนะครับอันนี้ลดลงทีละอะไรนะ10ใช่ไหม อันนี้ล่ะ เท่าไหร่ครับ12ดังนั้นอันนี้ก็ต้องลดลงเท่าไหร่12ก็จะเป็น44ลบ10 2ตอบ32นั่นเองตอบข้อ2นะครับ ต้องใช้หลักการนะจะไปใช้ความรู้สึกว่าเอ้ย2ตัวขึ้น2ตัวลง2ตัวก็ต้องขึ้นอีกอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับไม่มีเหตุผลนะ ไอตัวสีส้มเนี่ยทิ้งไปเลยนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับ อันนี้เขาเรียกคิดไปเองนะครับ ต่อมานะครับต่อมาข้อ11ตั้งแต่ข้อ11เป็นต้นไปนะครับจะเป็นข้อสอบจริงนะครับของปีที่แล้วเลยนะครับ มานะครับ7 8 10 18 66ข้อสอบจริงเลยนะครับ7 8 10 18 66 มีไหมครับมีไหม เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ1เพิ่มขึ้นเท่าไหร่2เพิ่มขึ้นเท่าไหร่8เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ18ไป66เพิ่มขึ้นเท่าไหร่48เนาะ ทีนี้มาสังเกตซิว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันคือยังไงไอ้2ตัวนี้1 2 8 48 1คูณอะไรได้2 1คูณ2 2คูณอะไร2คูณ4 8คูณอะไรได้48คูณอะไรครับ8 6เท่าไหร่8 6 48ดังนั้นอนุมานได้ไหมว่า48ต้องคูณกับอะไร2 4 6 8 48คูณ8เป็นเท่าไหร่3 8 4นะครับ ดังนั้นนะครับคำตอบจะต้องเป็นเท่าไหร่66บวกกับ บวกเท่าไหร่นะ384ตอบเท่าไหร่ ตอบ450นั่นเองนะครับตอบข้อ2ตอบข้อ2ตอบข้อ2ย้ำนะอันนี้ข้อสอบจริงนะครับข้อสอบจริงเลย เสร็จแล้วเนาะต่อไปนะครับข้อที่12 12 5 6 11 22 41ยังไงต่อยังไงต่อ5 6 11 22 41ยังไงต่อครับ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่1เพิ่มขึ้นเท่าไหร่5อันนี้แหละครับ11อันนี้ล่ะ19อันนี้จุๆไว้นะครับ เท่าไหร่ครับนี่ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เพิ่มขึ้น4เพิ่มขึ้น6เพิ่มขึ้น8ต่อไปต้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่4 6 8 10จาก19บวก10ก็จะเป็น29 41บวก29ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่นะครับ70ตอบข้อ3ไปเลยได้แล้ว2คะแนนฟรีๆนะครับเหมือนข้อฟรีอะเธอนะครับ ข้อสอบจริงไม่ได้ยากนะ แต่ว่าถ้าหากเราไม่เคยทำมาเนี่ยจะเป็นงงๆเพราะว่าเรายังมองไม่ออกนะครับ จะไปเพิ่มจะไปลดจะไปกั้นห้องจะไปทางไหนนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ต่อไปข้อที่14 13นะครับ เขาบอกว่าให้ลำดับมานะครับอนุกรมมาปุ๊บ x กับ y เนี่ยเขาไม่บอกนะครับเขาอยากทราบว่า x กับ y เนี่ยคืออะไรและให้ตอบตามลำดับนะครับ นะครับแสดงว่า เราต้องมาวิเคราะห์กันใช่ไหม มาดูซิเป็นยังไงข้อนี้ข้อ13 4 4 5 8 14 16 31 32สังเกตว่าถ้าหากมันจะเพิ่ม มันอาจจะเพิ่มเท่าๆกันใช่ไหม หรืออาจจะเพิ่มขึ้นทีละ1ใช่ไหมครับแต่16 31แล้วมา32อย่างเงี้ย แปลกๆไหม แปลกๆนะแสดงว่ามันอาจจะกระโดดก็ได้นะครับอาจจะเป็นอนุกรม2ชุดนะครับในข้อเดียวอย่างเช่น4 5 14 31ถ้าหากยังไม่ชัวร์นะครับยังไม่ชัวร์เรามาดูอีกตัวหนึ่ง4 8 16 32 32ไปโผล่ไหนทีนี้ x หรือ y โผล่ที่ y นะครับสังเกตไหมว่า4 8 16 32มีความสัมพันธ์กันไหม มีก็คืออะไรครับเพิ่มขึ้นทีละกี่เท่า2เท่านะครับดังนั้น y จะกลายเป็นอะไร y จะกลายเป็นเท่าไหร่32คูณ2ก็คือเท่าไหร่ครับ64มีไหม y 64มีนะครับแต่ว่า อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเผื่อเราคิดผิดนะครับจะต้องมีทั้ง2ตัวเลยนะครับ ต้องมีทั้ง2ตัวนะ มาดูซิ4มา5เพิ่มมาเท่าไหร่1 5มา14เพิ่มมาเท่าไหร่9อันนี้ล่ะครับ10 7อันนี้ล่ะ17ยังมองไม่ออกใช่ไหมเพิ่มขึ้นเท่าไหร่1มา9เป็นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้น8 9มา17เพิ่มขึ้นเท่าไหร่8ดังนั้นนะครับตัวนี้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ8เป็นเท่าไหร่17บวก8เป็น25 25ดังนั้น31บวกเท่าไหร่ x เท่ากับ31บวกกับ25นั่นเองนะครับเป็นเท่าไหร่เอ่ย56ตรงกับข้อไหน ข้อที่1นะครับ ต่อไป14ใครทำได้ทำเลยนะครับ14 15นะครับ14 15ทำไปเลยนะครับ 14นะครับ14 14นะครับ2 7 23 72จุดจุดแล้วก็เป็น665นะครับ เท่าไหร่เอ่ย เพิ่มขึ้นแบบไหนนี่2 7 23 72 แล้วก็อะไรครับเว้นไว้ใช่ไหมแล้วก็เป็นเท่าไหร่6 6 5 6 6 5เนาะ มาดูข้อนี้นะครับ2กลายเป็น7ได้ยังไง ลองเดาที่2คูณ3นะครับบวกอะไร บวก1อันนี้ล่ะ7คูณ3บวกกับ7 3อะไร21 21บวก2 23คูณอะไรครับ23คูณ3บวกอะไรดี1 2 3นั่นเอง ใช่ไหม23คูณ3เป็นเท่าไหร่69 69บวก3เป็น72ดังนั้นนะครับฟันธงเลยข้อนี้นะครับตรงนี้ต้องเป็น72แน่ๆแหละคูณกับอะไร คูณกับ3นะครับ บวกเขาเพิ่มขึ้นมาแล้วนะบวก1บวก2บวก3ต้องบวกอะไร บวก4ซึ่งคำตอบนะครับตรงกับข้อ เท่าไหร่72 72บวก72คูณ3เป็นเท่าไหร่72คูณ3 216ใช่ไหมครับบวก4เป็น220ตอบข้อ3บอกแล้วว่าไม่ยากนะครับข้อสอบจริงไม่ยากเลย นะครับไม่ยากนะครับ นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับของสำหรับอนุกรมนะข้อสุดท้ายนะครับข้อ15เขาบอกว่านะครับจงหาจำนวนที่ผิดนะครับในลำดับ121 142 165 186 1 209เขาถามว่าไอ้ตัวเลขทั้ง5ตัวเนี่ย ไอ้ตัวไหนเนี่ยที่ผิด ตัวไหนที่ผิดนะครับ เราต้องวิเคราะห์ก่อนนะว่าเขาเพิ่มมายังไงนะครับ มาดูนะ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ22แนะนำนะ ไม่ต้องใส่บวกนะเสียเวลานะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำแค่บวกเดียวมี5ตัวก็ต้องเขียน5บวกมี10ตัวก็ต้องเขียน10บวก เสียเวลาไหม เสียเวลานะครับเขียนตัวเลขลงไปเลยเพราะว่าเราเข้าใจของเราเองอยู่แล้วนะครับต่อไปเท่าไหร่65ลบ43ได้เท่าไหร่22อันนี้ล่ะ22ไหมก็จะเป็น22ดังนั้นมาเช็คซิว่า165บวก22ได้เท่าไหร่ เป็น7เป็น8เป็น1แต่ทำไมมันเป็น6อ่ะ แสดงว่าตัวไหนที่ผิดตัวนี้ไหม ตัวนี้ไหมครับ ดังนั้นตัวที่ผิดหาเจอแล้วนะครับก็คืออะไร186เพราะว่าคำตอบที่ถูกก็คือต้องเป็นอะไร187นั่นเองนะครับ ย้ำนะลำดับที่ผิดนะเขาให้หาตัวผิดนะครับ